โอเคแปดแต้มชนะได้
หมอบไพ่
โอเค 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 ไพ่นี้สวยนะครับ ผ่านนะครับ วันนี้ผ่านแล้วนะครับ จากบวกกลับมาลบ ลบมาบวก บวกลบอยู่นี่นะครับ อยู่ในแดนลบมากกว่าบวกนะครับ แต่ผ่านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่อ๊อดจะมาวิเคราะห์มือนี้กันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับมาพบกับพี่อ๊อดอีกแล้วนะครับ เจอกันที่เกมเก้าเกนะครับ วันนี้นะครับ ไปเล่นเก้าเกกันเหมือนเดิมนะครับ ได้เวลาหาเงินของพี่อ๊อดอีกแล้วครับ โอเคนะครับ เมื่อวานมาดีนะครับ มาดีมาหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เริ่มที่สนามขั้นกลางเหมือนเดิมครับ สนามขั้นกลางเนี่ยจะเสียไตนะครับ หรือว่าเสียบายเนี่ยสิบบาท ค่าซื้อชิปลงไปเนี่ยก็คือ สองพัน นะครับ โอเคนะครับ เข้า straight นะครับ จะปิดเกมโดยมือนี้เลยไหมนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
แต่เป็น straight เป็นเรียงเล็กนะครับ เขาเริ่มต้นเขาเกมานะครับ แต่เกมาไม่เยอะนะครับ ข้างหลังเราอีกสามคน เราเลือกที่จะสู้พอ
เกตาม
ถ้าเราชนะมือนี้เราผ่านเลยครับ
เดิมพันเพิ่ม
เป้าหมายวันนี้เราผ่านเลยครับ แต่ไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะข้างหลังเราเกกราบครับ
หมอบไพ่หมอบไพ่
ข้างหลังสถานการณ์นี้อันตรายมากนะ อันตรายมากนะครับ เราแค่ตามไปดูพอนะครับ ไม่ว่าเขาจะติดอะไรก็แล้วแต่เราตามไปดูพอนะครับเขาอาจจะติดสีก็ได้นะครับ
เกตาม เดิมพันเพิ่ม
เกทับอีก
เดิมพันเพิ่ม
เกทับอีก โอ้โห อย่างเสี่ยงอ่ะ มือเนี้ย โคตรเสี่ยงอ่ะ บอกเลยอ่ะ สู้อีกทีนึง
เกตามหมอบไพ่ straight
โอ้โห จริงๆด้วยนะครับ ไพ่มือนี้เสี่ยงมากนะครับ แล้วก็เป็น เป็นตามที่พี่ยศว่าจริงๆครับว่าคือมันเสี่ยงอ่ะ เล่นไปนี่เป็นตายเท่ากันนะครับ สรุปเราตายนะ <laughs> มือนี้เราตายนะครับ เขา straight นะครับ ไอ้นี่มันติดอะไรวะ มันเกแล้วเกอีกเนี่ย ถ้ามันไม่เกนี่มัน save เงินพี่ได้นะ ยังไงพี่ก็คงไม่หมอบนะครับ ไพ่นี้นะครับ แต่ไอ้นี่นะครับ มันเป็นตัวจุดชนวนนะครับ ไอ้ลงท้ายด้วยสามสามสี่เนี่ย เอ๊ะมันจะเกทำไมวะ เสียเงินเพิ่มไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ลุยเกมใหม่นะครับ ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องหัวร้อนนะครับ
ข้าม
เราแพ้เขาเพราะเขาไพ่ใหญ่นะครับ
ข้าม
ไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ดีนะครับ
ข้าม ข้าม
แพ้เพราะติดเรียงเหมือนกันแต่เขาใหญ่กว่า
ข้าม ข้าม ข้าม
ไพ่ไม่มีแต้มนะครับ หมอบไปเลยนะครับ เสียเวลา
หมอบไพ่ข้าม
ไป หน้าเจ็ดแต้มนะครับ
ข้าม
เมื่อกี้เราบวกนะครับตอนนี้กลับมาติดลบนะครับ
ข้าม
แต่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีนะครับ
ข้าม ข้าม
ไพ่วันนี้เราเล็กกว่าเขานะครับมือแรกบอดนะครับแต่ลักไก่ได้ตังค์นะครับมือที่สองไพ่เราติดเรียงแต่เขาเรียงใหญ่กว่านะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ไพ่เจ็ดแต้มเขาเกมมาสี่สิบบาทหมอบครับ
หมอบไพ่ ข้าม
หน้าสองแต้มหมอบครับ
ข้าม ข้าม ข้าม
สนุกนะครับรู้สึกว่าวันนี้พี่เล่นรู้สึกว่าเกมมันจะสนุกนะครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่
หมอบครับ อยากเจอนะครับอยากเจอคนเก่งนะครับ เราจะได้พัฒนาฝีมือตัวเองด้วยนะครับ ข้ามครับ
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่ม เกตามเกตาม
ข้ามเพื่อหมอบนะครับมือนี้ หมอบครับ
หมอบไพ่
ไปลุยต่อ คิงหก
ข้าม
เกมาเยอะหมอบ
ข้าม เดิมพันเพิ่มเกตามเกตาม
เกสามสิบมีคนตามหมอบครับ
หมอบไพ่
สี่ เอ
ข้าม ข้าม
ข้ามไปก่อนผ่านไปก่อนนะครับ
ข้าม เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่ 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 เกตาม
มีคนเกมีคนตาม
เกตาม
ตามสามคนสองคน หมอบครับ
หมอบไพ่
หน้าห้าแต้ม
ข้าม ข้าม
หน้ากลางๆมาสามสี่ครั้งแล้วนะฮะ
ข้าม
ไพ่นี้หมอบนะครับ ถ้ามีคนเกผมหมอบนะ
เดิมพันเพิ่มเกตาม
อ่าหมอบครับหมอบง่ายครับ
หมอบไพ่
ไป หน้าหกแต้ม
ข้าม
ข้ามไปก่อน
ข้าม ข้าม ข้าม
ผ่านเพื่อให้คนอื่นเกนะครับ
ข้าม
แล้วเราค่อยตัดสินใจอีกครั้งนะครับ
เดิมพันเพิ่มเกตาม
มีคนเกมีคนตามมีคนหมอบเราเลือกที่จะหมอบครับ
หมอบไพ่ หมอบไพ่
ไป หน้าห้าแต้มรอสี
ข้าม
ผ่านไปก่อนครับรอดูอาการคนด้านหลังก่อนว่าไงผ่านหนึ่งผ่านสอง
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
มีคนเกสี่สิบแปด
เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกทับไม่ดีเกทับแล้วมีคนตามไม่ดีถ้าพี่ออสจะบอกว่าถ้าคนนี้เกคนเดียวแล้วคนนี้ไม่เกทับพี่ออสจะเล่นแต่เขาเกทับพี่ออสไม่เล่นถึงแม้จะรอสีก็ตาม
เกตาม
ไม่เล่นเสี่ยงหมอบ
หมอบไพ่หมอบไพ่
อ่าเจ็ดแต้มรอสีไพ่นี้สวยกว่าเมื่อกี้
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
มีคนเก
เกตาม
สู้สู้
เกตาม
สู้ จำเป็นต้องเกทับไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะไพ่เรารอแค่สีนะครับไพ่เราไม่ได้รอเรียงด้วยนะครับเลือกแค่สู้พอครับ
เกตาม หมอบไพ่เกตาม
ห้าห้าดอกจิกตกไม่ติดอะไร
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่
คนแรกที่เก
หมอบไพ่
สามใบเกี้ยวเกอีกเกต่อเนื่อง
เกตาม
มีคนตามแล้วเรา เราลักไก่ไม่ผ่านรอบนี้ไป
หมอบไพ่ ข้าม
เก้าสิบสวย
ข้าม
รอเรียง
ข้าม
แปดใบเบอร์แปดกับเบอร์แจ็ค
ข้าม
เข้าโค้งเราได้เก้าแต้มไพ่กินได้
ข้าม
ถ้าเขาหมออ่าถ้าเขาผ่านหมดเราต้องเกเขาเกมาแล้วเรา
เดิมพันเพิ่ม
เราเช็คของหน่อยนะตอนนี้นะเราเกกลับนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
เพราะพี่กลัวว่าถ้าเราตามเนี่ยคนข้างหลังมันจะตามกันเยอะเกินไป
เกตาม เกตาม
อ้าว เก้าสิบห้ายังตามนะครับอันนี้นะครับ
หมอบไพ่เกตาม
เก้าสิบห้าตามมาสามคน
หมอบไพ่
คนนี้ว่าไงเกทับอีก
เดิมพันเพิ่ม
ตอนนี้ห้าคนนะครับห้าคนในเกมนะครับ ถ้าพี่ออสเก้ากับสิบสีเดียวกันพี่ออสเกทับนะครับอันนี้พี่ออสสู้พอแล้วนะครับครั้งที่สองแล้วนะครับแค่สู้พอ
เกตามเกตาม หมอบไพ่หมอบไพ่
หมอบไปหนึ่งหมอบไปสองเอ้าโห
ข้าม
ไพ่ศูนย์แต้มแต่ตานี้พี่ออสจะบอกว่าลักไก่ไม่ผ่านนะครับตาเนี้ยลักไก่ไม่ผ่านแน่นอน
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
เกน้อยจังอ่ะ
หมอบไพ่
เกน้อยจังอ่ะ ยั่วนี่หว่า ยั่วนี่หว่า ลักไก่ไม่ผ่านแต่กองกลางมันเยอะ เช็คหน่อยนะครับลองดูหน่อยมันยั่วครับมันยั่วลมครับสี่สิบเก้าเหรออ่าอย่างนี้ชัดเจนครับ
เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่ม
ชัดเจนครับสู้เขาไม่ได้ <laughs> หมอบครับผม
หมอบไพ่
โอ้ลืมดูเลยกี่แต้มหมอบครับ
ข้าม
ไม่ดีนะครับเมื่อกี้เราลักไก่ก็
ข้าม ข้าม
ก็คิดอยู่แล้วนะครับลักไก่ไม่ผ่านแต่เมื่อกี้เราไป
เดิมพันเพิ่ม
ไปเลือกที่จะลักไก่นะครับเพราะเห็นว่าอีกคนหนึ่งหมอบเนี่ย โอเคลุยต่อนะครับ
หมอบไพ่
ลุยต่อลุยต่อ
ข้าม
ลุยต่อข้าม
ข้าม ข้าม
เป้าหมายเหลืออีกไกลเลยครับ
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
เป้าหมายเราต้องกำไรพันสองนะครับถึงจะได้รวมเป็น
เกตาม
สองพันสี่ร้อย ตอนนี้เราติดลบเกือบแปดร้อยแล้วนะครับ
เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
แต่ไม่เป็นไรครับมัน
หมอบตาม
ยังอยู่ในเกมนะครับ หน้าบอร์ดนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
เมื่อเราเหลือเงินน้อยลงนะครับ
หมอบไพ่
เราต้องเลือกไพ่เล่น
หมอบเกตาม
ให้แข็งขึ้นครับ
ข้าม
เก้าหกหมอบ
ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่ม
หมอบครับผม
หมอบไพ่
ไพ่สามแต้มรอสีมีคนเกจากตัวดีสี่สิบ
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
ตามมาหนึ่ง
เกตามเกตามเกตาม
ตามมาสองตามมาสามตามมาสี่ตามไปห้าเรานะ
เกตาม เกตาม
ไพ่เจ็ดแต้ม
เดิมพันเพิ่ม
เกมาห้าสิบเจ็ด
หมอบไพ่เกตาม
หมอบ ตาม
หมอบไพ่หมอบไพ่
หมอบ หมอบ เราตามไปดูพอนะครับตามไปคุ้มครองเขาหน่อยนะครับ
เกตาม หมอบไพ่เจ็ดแต้ม
โอเค เจ็ดแต้มกู๊ดนะครับ โอ้ยเจ็ดแต้มอ่อนๆนะครับตัวคุมน้อยๆนะครับโอเคไป ไม้เมื่อกี้บวกสามร้อยเก้าสิบสามนะครับใช้ได้อะ
ข้าม
ใช้ได้อะกลับมาอยู่ในเกมนะครับพันหกนะครับ
ข้าม ข้าม
เหลือขาดทุนแค่สี่ร้อยเป้าหมายเราต้องการอีกแปดร้อยบาทหมอบโอ้กดผิดนะครับต้องผ่านก่อนนะครับ
ข้าม หมอบไพ่ข้าม
โมเยอะไปหน่อยเว้ย
ข้าม
ข้ามไปก่อน
ข้าม
แต่ไงก็หมอบอยู่ดีนะครับถ้าใครเกไพ่เมื่อกี้
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่เกตาม
แต่จริงๆข้ามไปก่อนดีกว่าเผื่อได้ดูไพ่ฟรี
เกตาม เกตาม หมอบไพ่
อ่าไพ่นี้ไม่เล่นครับ
หมอบไพ่
ไป
ข้าม
ห้าแต้มข้ามเพื่อหมอบ
ข้าม ข้าม
ถ้าข้ามหมดเราได้ดูไพ่ฟรี
เดิมพันเพิ่ม
อ่ามีคนเกนะครับ
เกตาม เกตาม
มีคนตามมีคนตาม
หมอบไพ่ เกตาม
หมอบครับ
หมอบไพ่
สี่แต้ม
ข้าม
ข้าม
ข้าม ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม เกตาม เกตาม หมอบไพ่
เกสามสิบเจ็ดหมอบครับ
หมอบไพ่ ข้าม ข้าม ข้ามข้าม
ข้าม
ข้าม ข้าม ข้าม
ได้ดูไพ่ฟรีแต่ไพ่ไม่สวยนะฮะ
ข้าม หมอบไพ่
ข้าม
ข้าม ข้าม
ข้ามกับผ่านอันเดียวกันนะครับ <laughs> พูดผ่านก็ได้
ข้าม
ผ่าน
ข้าม ข้าม สี่แต้ม
โอเค ไป
ข้าม
ไพ่หน้าไม่มีแต้มรอสี
ข้าม
ผ่านเพื่อดูไพ่ฟรีนะครับไพ่นี้ไม่ต้องเสี่ยง
ข้าม ข้าม ข้าม
ผ่าน
ข้าม
ห้าแต้ม
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
ห้าแต้มไม่สู้
หมอบไพ่
ห้าแต้มรอเรียง
เดิมพันเพิ่ม
น้อยๆตามไปดูอ่ามีคนเกทับไม่เล่นนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ถ้าคนนี้สามสิบสามคนเดียวพี่ออสเล่นอันนี้ไม่เล่นครับ
หมอบไพ่
หมอบครับ ไป สามแต้ม
ข้าม ข้าม
ผ่าน
ข้าม เดิมพันเพิ่ม เกตามเกตาม หมอบไพ่หมอบไพ่
หมอบนะครับไม่เล่น
หมอบไพ่
คิงห้าไม่เล่นนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
หมอบครับ
หมอบไพ่ ข้าม
คิงแปดเล่นนะครับรอสี
ข้าม
ต้องเปิดหน่อยนะครับเปิดสักสี่สิบบาทครับ
เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
มีคนเกทับไหม
เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกทับนะครับ
เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่เกตาม
มีคนเกทับอีกนะครับ มีคนตามนะครับสี่คนแล้วนะ เอาไงดีนะ เลือกแค่สู้พอครับ
เกตามเกตาม
ห้าตกสามแต้มไม่ดี
ข้าม
ลักไก่ไม่ผ่านนะครับมือนี้นะครับ
เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกหมอบนะครับเกเท่าไหร่ก็หมอบนะครับ มันสี่คนนะครับโอกาสลักไก่ผ่านยากครับไปหาเกมใหม่เล่นอ่าไพ่สวยครับ
หมอบไพ่ เดิมพันเพิ่ม
ไพ่สวยครับ รอสีรอเรียง ไพ่สวยครับมีคนเกเกทับเราก็ต้องเกทับอีกนะครับ
เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่มเดิมพันเพิ่ม
เกเกทับเกทับเกทับนะครับ ไพ่นี้พี่ยศอยากวัดออินมากเลยอ่ะ
เกตาม เกตาม
อยากวัดออินมากเลยอ่ะ
หมอบไพ่
อ่ามีหมอบไปหนึ่ง อยากวัดออินมากเลย เกทับไปอีกนะครับ
เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
อ่าหมอบ
เกตาม
ตาม
เกตาม
โอ้โหสี่แต้มนะครับ สี่แต้มคู่ต่อสู้เหลืออีกสองคน ลักไก่ยากครับ ลักไก่ยากบอกเลยข้าม
ข้าม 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 สี่แต้ม
ลักโอ้ฟัดเลยเหรอ โอ้โหคนนี้ฟัดเลยนะครับลักไก่ไม่ผ่านจริงๆครับเมื่อกี้ครับลักไก่ยากจริงครับ ไป สองแต้มข้ามนะครับ
ข้าม
วันนี้ไพ่สวยเราไม่ติดเลยนะ
เดิมพันเพิ่ม
ไพ่สี่ห้า
เกตาม
สีเดียวกันไม่ติด
เกตาม
แจ็คแมมสีเดียวกันไม่ติดนะครับ
เกตาม
เราจะรอดไหมครับวันนี้เรามาลุ้นกันต่อนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ดูแล้วเกมน่าจะยาวนะครับ
หมอบไพ่
หมอบครับ
หมอบไพ่ ข้าม
คู่สามข้ามก่อน
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
เกมน่าจะยืดเยื้อนะครับวันนี้นะครับ เพราะตอนนี้เราติดลบแล้วนะครับแปดร้อยหกสิบบาท
เกตาม หมอบไพ่เกตาม เกตาม
เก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  สู้นะครับไพ่คู่สามมีแต้มนะครับสู้
เกตาม
นะเจ็ดแต้มชนะได้
เดิมพันเพิ่ม
เกน้อยๆตามโอ้เก
หมอบไพ่
เยอะนะเก้าสิบเจ็ดตำแหน่งแรกเกมาเยอะนะมีคนตามแล้วนะ
เกตาม หมอบไพ่
กองกลางสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับเราสู้อีกเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับ โอกาสชนะน้อยนะครับแต่ลองสู้ดูครับ
เกตามเจ็ดแต้ม
แพ้จริงครับโอกาสชนะน้อยนะครับวันนี้วันนี้ตัดสินใจผิดนะครับมือนี้เล่นผิดนะครับ เล่นผิดนะครับ
ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม
วันนี้จะแตกไหมนะครับ
หมอบไพ่
<laughs> เรามาลุ้นกันนะครับวันนี้ทำมาได้ดีหลายวันแล้วนะครับ
หมอบไพ่
ทำมาได้ด
เกตาม
ี
เกตาม
มาโดยตลอดนะครับวันนี้จะเป็นยังไงเนาะ
หมอบไพ่ หมอบไพ่
จะแตกไหม
ข้าม
สองพัน นะครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่ หมอบไพ่ หกแต้ม
เล่นไม่ดีนะครับมือเมื่อกี้เจ็ดแต้มจับเขานะครับมีคนจับแล้วนะครับเราไปจับอีกนะครับไม่ดีครับไม่ดี เล่นไม่ดี คู่ควีนเอาละ
ข้าม ข้าม
ต้องเกต้องเก
ข้าม
เพื่อจะ comeback กลับมาต้องเก
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
คนเกมาแล้วด้วย
เดิมพันเพิ่ม
คนเกทับมาแล้วด้วยเดี๋ยวนะ ไพ่เราจะติดเซียนได้นะจะเหลืออีกสิบใบที่ทำให้เราเป็นเซียนนะ ต้องเก
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
มีคนดู
เกตาม
มีคนดูดูมาเยอะๆดูมาเยอะๆดูมาอีก
เกตาม หมอบไพ่
ดูมา
เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกทับเรานะครับ
หมอบไพ่
มีคนเกทับเรานะครับไพ่นี้มันมีสองอย่างนะครับเราจะวัด all in ไหมนะครับ ตอนนี้กองกลางเจ็ดร้อยกว่าทุนเราแปดร้อยกว่าเองนะครับพี่ออสเลือกวัดเลยครับ
All in
ไม้นี้พี่ออสล็อกวัดเก้าร้อยเลยครับถ้าผ่านเรา comeback นะครับถ้าไม่ผ่านแตกครับ
หมอบไพ่ หมอบไพ่ หมอบไพ่
เป็นตายเท่ากันนะครับว่าไง หมอบไม้หรือจะดู
หมอบไพ่
โอเค
ศูนย์แต้ม
ชนะโดยไม่ต้องลบนะครับ การชนะโดยไม่ต้องลบคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับโอ้โหเหงื่อแตกนะครับไพ่นี้เมื่อกี้นะครับพี่ออส all in แล้วยังมีคนอยู่ในเกมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่นะครับยังอยู่ในเกมสี่คนแต่พี่ออส all in เขาหมอบหมด ได้กำไรโดยไม่ต้องเสี่ยงหกร้อยยี่สิบหกบาทโดยไม่ต้องลุ้นใบที่สามด้วยซ้ำนะครับคือการชนะโดยไม่ต้องลบครับ โอเค ลุยต่อครับ มาเลยครับมาเลยครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ
ข้าม
โอเคโอเคโอเค
ข้าม
วันนี้ชนะแบบแปลกๆนะครับ <laughs> ชนะแบบโอ้โหศูนย์แต้มชนะวันเนี้ย
เดิมพันเพิ่ม
หน้าสี่กับห้าแพ้
เดิมพันเพิ่ม
<laughs> โอเคไม่เป็นไรสเตทแพ้โอเคไม่เป็นไรลุยต่อ
เกตามหมอบไพ่ หมอบไพ่
หมอบ หน้าหกแต้มนะครับรอเลขสามเพื่อเข้าเรียง
เดิมพันเพิ่มเกตาม เกตาม
กดตามมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
หมอบไพ่
เสี่ยงดีไหมเนาะเสี่ยงหน่อยครับ
เกตามหมอบไพ่หมอบไพ่
วันนี้รู้สึกว่าจะได้ตังค์นะครับ
เดิมพันเพิ่มหมอบไพ่
เกมมาเก้าสิบสามนะครับไม่สวยนะครับอันนี้
หมอบไพ่
จับดีไหมเนาะ เสี่ยงจับนะครับ เสี่ยงจับครับ
เกตามหกแต้ม
แพ้ครับเสี่ยงจับแพ้หมดเลยวันนี้ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสี่ยงอ่ามาดีกว่าแมมคิงดีกว่านะครับ แมมคิงดีกว่านะครับแจ็คสี่ตัวแมมสามตัวคิงสามตัวรวมเป็นสิบนะครับ A อีกนะครับ
เดิมพันเพิ่ม
A อีกสี่ตัวนะครับสิบสี่ตัวที่เป็นของเรา
เกตาม
ติดแล้วเราใหญ่ติดแล้วไม่กลัวใคร
เกตาม หมอบไพ่
ไม่ติดก็แล้วไป
เดิมพันเพิ่ม
เกทับแล้วมีคนเกกลับนะครับ
หมอบไพ่หมอบไพ่
ถ้าเราติดไม้นี้อาจจะผ่านได้เลยนะหรือไม่ผ่านนะเดี๋ยวดูก่อนนะ
เกตาม
ทุนมันเหลือพันสามเดี๋ยวก่อน อาจจะไม่ผ่านนะครับแต่ขอชนะก่อนนะครับไม้นี้ครับ
หมอบไพ่ เกตาม
หกแต้ม
เดิมพันเพิ่ม
หกแต้มอันนี้ชนะได้ อันนี้ฟันธงเลยมีโอกาสชนะสูงนะครับ ไม่รู้ทำไมนะครับแต่พี่ยศมีความรู้สึกนะครับกองกลางสี่ร้อยเขาเกแปดสิบเอ็ด แล้วคนนี้พี่ว่าเขาเล่นไม่ดีนะครับสู้ครับ
เกตาม
มีโอกาสชนะครับลองดูครับ
หมอบไพ่หกแต้ม
เป็นไง โอเค ทายถูก ถ้าหมอบตอนที่ว่าเสียงนี่น่าจะผ่านแล้วนะครับวันนี้นะครับไป พี่ยศรู้ได้ไงนะครับ
ข้าม ข้าม
มันจะ พี่ยศมองจากตัวเงินกองกลางและจำนวนเงินที่เขาเกนะครับ
ข้าม เดิมพันเพิ่ม
แล้วดูจากการเล่นนะครับวันนี้เขาเล่นเขาเสียอยู่นะครับ
เกตาม
อารมณ์เขาคงร้อนนะครับความคิดพี่นะเงินเขาเหลือหลักร้อยเองจากเริ่มต้น
หมอบไพ่
สองพัน อารมณ์เขาคงร้อนเขาคงจะลักไก่ ความคิดพี่นะนั่นคือความคิดว่าโอกาสที่จะชนะหกแต้มได้นะครับ แต่ก็ รอสีมือนี้ไม่เล่นครับ
เกตาม
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็อ่านประมาณนี้นะครับ มันก็มีอ่านถูกอ่านผิดนะครับแต่ส่วนใหญ่อ่านถูกใช้ได้แล้วครับ
เดิมพันเพิ่ม
สิบครั้งอ่านผิดสักสองครั้งเนี่ยไม่เป็นไรนะครับอ่านผิดสามครั้งไม่เป็นไรครับ
เกตาม หมอบไพ่
ไพ่หน้านี้ไม่เล่นนะครับ หมอบก่อนนะครับกลับมาพันแปดร้อยแล้วนะครับ
หมอบไพ่ ข้าม ข้าม
สวิงนะครับสวิงน่าดูเลยครับวันนี้ ข้ามครับ
ข้าม ข้าม เดิมพันเพิ่ม เกตาม เกตาม
หมอบนะครับไพ่นี้หมอบครับ
เกตาม เกตาม หมอบไพ่
เอ สิบหมอบนะครับ
ข้าม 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 เดิมพันเพิ่ม เกตาม เกตาม
หมอบนะครับ
หมอบไพ่
แจ็คแปด
ข้าม
ถ้าเขา
เดิมพันเพิ่ม
เพื่อจะพูดว่าถ้าเขาหมอบหมดเพื่อจะเกนะครับแต่ตอนนี้
เดิมพันเพิ่ม
หมอบครับเพื่อไม่เล่น
หมอบไพ่
หน้าแปดก็จริงนะครับแต่มันแคบครับ รอสีไม่ได้เราเรียงไม่ได้
ข้าม
อันนี้ก็หมอบนะครับ
ข้ามข้าม เดิมพันเพิ่ม เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่ เกตาม หมอบไพ่
หมอบครับ
หมอบไพ่ หมอบไพ่ ข้าม
คิงสองหมอบครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่ ข้าม
อืมคิงควีนอีกแล้วนะครับรอสีด้วย
เดิมพันเพิ่ม เกตาม
รอเซียนด้วยรอเรียงเอ
เกตาม
ด้วยแจ็คด้วยโอ้โหไพ่นี่รอเยอะมากครับ
หมอบไพ่
เกนะครับต้องเกกลับอย่างเดียวนะครับต้องเกทับอย่างเดียวครับไพ่นี้ใหญ่มากครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่
ใหญ่จริงๆครับ
เดิมพันเพิ่ม
ใหญ่จริงๆครับไพ่นี้นะครับ
เดิมพันเพิ่ม
ไพ่นี้จริงๆอยากเล่นตัวตัวนะครับ
หมอบไพ่
อยากเล่นตัวตัวนะครับบอกเลยครับ ไพ่นี้เพิร์ดอยากเล่นตัวตัวครับ
เดิมพันเพิ่ม หมอบไพ่ หมอบไพ่
อ่าหมอบหมอบหมดอีกแล้วเหรอ เข้ามาเข้ามาวัดสักคนนึง
เดิมพันเพิ่ม
มีคนเกทับนะครับ อ่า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 สู้นะครับแค่สู้พอแล้วนะครับ
เกตาม
โอเคแปดแต้มชนะได้
หมอบไพ่
โอเค
แปดแต้ม
โอเค โอเค ไพ่นี้สวยนะครับผ่านนะครับวันนี้ผ่านแล้วนะครับ จากบวกกลับมาลบลบมาบวกบวกลบอยู่นี่นะครับอยู่ในแดนลบมากกว่าบวกนะครับแต่ผ่านได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ยศจะมาวิเคราะห์มือนี้กันนะครับ King Queen สีเดียวกันนะครับไพ่เรารออะไรบ้างนะครับรอสีสีเหลืออีกสิบเอ็ดตัวนะครับรอ A A เหลืออีกสี่ตัวหักที่เป็นสีโพธิ์ดำไปตัวหนึ่งเหลือสามนะครับ สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ตัวนะครับ สิบสี่ตัวนะครับ ต่อไปนะครับรออะไรอีกรอเซียนนะครับก็คือขอบทั้งหมดนะครับ ขอบทั้งหมดเหลืออีกสิบตัวนะครับเป็นยี่สิบสี่ตัวที่ไพ่ของเรานะครับซึ่งไพ่นี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นไพ่นี้ all in ได้นะครับใครอยากเสี่ยงอยากวัด all in ได้เพราะเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าแพ้นะครับ ดังนั้นนะครับ ไพ่เราใหญ่มากนะครับและเจอผู้เล่นเกแล้วเกอีกนะครับ แล้วเขาก็เกจนเราบอกว่าพอก่อนเราแค่ตามนะครับสุดท้ายใบที่สามตกเขาหมอบเลยคือเขาไม่มีแต้มนะครับถ้าเขารักไก่เขาคงไม่อยากรักมั้งครับแต่ถ้ารักไก่หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวตามไปดูอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวแปดแต้มโอเคครับสรุปว่าวันนี้เราทำได้อีกแล้วนะครับ ทำได้อีกแล้วครับมือนี้เราบวกเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาท ตั้งแต่เราเริ่มเล่นเนี่ยลงทุน สองพัน กำไรห้าร้อยสามสิบเจ็ดบาทเป้าหมาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่ออสวันนี้สำเร็จแล้วครับ โอเคครับวันนี้วันที่แปดเดือนสิงหาคมแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ